สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fortune Payakorn วันจะมาพยากรณ์คนเกิดราศีพิจิกและลัคนาพิจิก สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาที่ believer สามหกเก้า ตรงด้านล่างนี้ครับ ของด้านล่างของวงกลมหรือราศีจักรนี้แอดไลน์ ไอ ดี มาถามค่าคูณได้ครับ ก็จะได้ราคาพิเศษ ในวันที่ สิบถึงวันที่ยี่สิบนะครับวันนี้วันที่สิบหกเนาะเหลือเวลาอีกสี่วันครับก็รีบแอดไลน์ ไอ ดี มาทำค่าครูกันเลยครับก็จะได้ราคาพิเศษในช่วงนี้คลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์เดือนพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกมีการโคจรโยกย้ายราศีทั้งหมดห้าดวงแต่จะมีการ move ทั้งหมดหกครั้งนะครับแต่ว่าผมใช้เวลาเอ่อใช้การตัดครึ่งหนึ่งนะครับ คือจะแบ่งออกเป็นสอง อี พี ว่างั้นครับ อี พี แรกผ่านไปแล้ว อี พี นี้เป็น อี พี ที่สองครับเพราะว่าครบสิบสองราศีแล้วเนาะอ่ะนะครับก็มาดู อี พี ที่สองกันเลยเนาะ อ่าได้แก่อังคารอาทิตย์และพุธเห็นไหมครับพุธย้ายสองครั้งเนาะ ก็ประมาณดวงแรกกับดวงสุดท้ายพอดีนะครับผู้ที่เกิดในราศีพิจิกดูจากตรงนี้ถ้าเผื่ออยู่ในขอบเขตนี้ให้มาดูที่จุดกำเนิดลัคนาและราศีอยู่จุดเดียวกันนะครับสำหรับช่องของผมเนาะโอเคทีนี้เรามาดูกันเลยที่ อันนี้จะเป็นไปตามแผนผังภาพนี้แล้วนะครับเพราะว่าคลิปที่แล้วมันยังไม่ใช่แต่คลิปนี้คือใช่นะครับลัคนาอยู่ตรงนี้ครับพิจิกมีดาวอาทิตย์อังคารกุมลักนะครับในเรือนตนุเนาะ อ่า อ่ะเดี๋ยวอธิบายตรงนี้จะได้เข้าใจ ดาวอังคารนะครับเห็นไหมผมบอกแล้วในคลิปก่อนๆนั้นว่า ดาวอังคารจะเสิร์ชนะครับนี่ไงอังคารเสิร์ชหมายถึงโคจรอย่างรวดเร็วนะครับอังคารเข้าสู่ราศีพิจิกวันที่สิบห้าพฤศจิกายนหกหกกลางเดือนพอดีเลยนะครับเสิร์ชจากเรือนวินาศเข้าสู่เรือนตนุนะครับดาวอังคารอยู่ในเกณฑ์ลัคนาได้ได้ตำแหน่งเกษตรนะครับดังนั้นเนี่ยดาวอังคารเป็นเกษตรแปลว่าตัวเราจะมีพลังเข้มแข็งในเรื่องของ คืออังคารเป็นดาวบาปประเคราะห์ดังนั้นเนี่ยมีดีครึ่งเสียครึ่งนะครับสำหรับคนพิจิกกับคนราศีเมษจะเป็นดาวอังคารดวงเดียวกันนะครับเป็นดาวเหมือนกันแต่ว่าคนพิจิกจะดีกว่าเพราะได้ตำแหน่งเกษตรแต่คนที่เกิดราศีเมษจะได้มรณะเป็นเกษตรนะครับดังนั้นเนี่ย ก็จะต่างกันคือคนราศีเมษเสียแต่คนราศี พิจิกดีเพราะว่ามันเป็นดาวประจำตัวไงครับถ้าตกเรือนมรณะก็คือเสียถูกไหมครับเมษเนี่ยตกมรณะเป็น เสียนะครับ แต่คุณได้เกษตรคุมหลักถือว่าดีนะครับดีมากๆดาวประจำตัวเข้าเกณฑ์ลัคนานะครับตอนแรกจะดีก่อนตั้งแต่วันที่สิบห้าถึงวันที่ อ๋อสิบห้า สิบหกเท่านั้นเองครับสองวันนะครับจะดีอยู่สองวันเพราะอังคารกุมลักเป็นเกษตรเนาะมาจากเจ้าเรือนอาริด้วยนะครับตนุด้วยตนุเป็นเกษตรก็คือมีความเข้มแข็งมั่นคงมีความ มั่นใจในตัวเองสูงแต่อย่าลืมนะครับ อังคารคือดาวบาปประเคราะห์แปลว่าอะไร มันมาจากเรือนอริด้วยนะครับอังคารคือใช้อารมณ์เพราะมันเป็นธาตุลมนะครับ ราศีเมษ เป็นเจ้าเรือนอาริมาอยู่เดือนตนุก็แปลว่า อาริตนุคือปัญหาวิ่งเข้ามาหาตัวเรา คือบางทีอ่ะเห็นไหมผมบอกแล้วว่าอังคารเนี่ยเป็นดาวบาปเคราะห์มันจะมีผลร้ายด้วยไม่ใช่ผลดีอย่างเดียว มันก็คือเราจะหาเรื่องใส่ตัวพูดง่ายอาริมาอยู่เดือนตนุเนี่ยมันจะมีปัญหาวิ่งเข้ามาหาเราด้วยการกระทำของตัวคุณเองเช่นคุณอาจจะร้อนแรงเร็วทำให้ปัญหานั้นวิ่งเข้าหาคุณ คือมันไม่มาหาใครอ่ะมาหาตัวเราเองเราสร้างปัญหานั้นขึ้นมาเองเพราะว่าคุณได้รหัสกรรมคือตนุอาริ คนราศีเมษได้ตนุมรณะโอเคไหมสลับกันแต่เป็นดาวอังคารดวงเดียวกันโอเคไหมอ่ะนะครับ อย่าอย่างงนะ ก็ก็เอาเป็นว่าใครไม่ได้เรียนก็จะงงแต่ใครเรียนก็จะเข้าใจนะครับก็เอาเป็นว่าใครที่ไม่รู้เรื่องก็ไม่ต้องฟังนะครับไม่ต้องฟังก็เออไม่เป็นไรผ่านข้ามตรงนี้นะครับทีนี้เอ่ออาทิตย์นะครับย้ายดวงที่สองเข้าสู่ราศีพิจิกวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนหกหกเออปลายเดือนนี้พยากรณ์ง่ายอยู่นะเพราะว่าอาทิตย์มันเจ้าเดือนเดียวนะครับ กัมมะไปอยู่เดือนตนุกัมมะตนุแปลว่า ประมาณว่างานเข้าอะครับคือหมายถึงว่า งานเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตละต้องทุ่มเทต้องพยายามต้อง เอ่อ ขยันขันแข็งนะครับอังคารอยู่ทับตัวขยันอยู่แล้วนะครับอันนี้ผมไม่ต้องบอกก็รู้ถูกไหมครับก็ขยันอยู่แล้วในช่วงอังคารทับตัวแต่วันที่สิบห้าพฤศจิกายนนะครับตอนแรกก็เอืออ่อนกำลังเอื่อยไปหมดเพราะมันอยู่เดือนวินาศเข้าใจไหมครับพอทับตนุพลังเริ่มกลับมาแล้ว อังคารคือกำลังนะครับมันหมายถึงกล้าแข็งขยันให้ทายอังคารกล้าเห็นไหมพอทับลักกล้ากล้าขึ้นมากกว่าเดิมเพราะวินาศไม่กล้าอะไรเพราะกลัวแต่อันนี้กล้าขึ้นมาแล้วแข็งแข็งหมายถึงเป็นคนแข็งเป็นคนที่ทำอะไรแบบห่ำห่ามดิบๆนะครับเอออังคารเป็นคนที่แบบ เอ่อไม่ได้ไม่ได้แบบผู้ชายเรียบร้อยผู้หญิงเรียบร้อยแต่เป็นผู้หญิงห้าวผู้ชายแก่นนะครับอ่าแบบ อ่าผู้หญิงผู้ชายห้าวผู้หญิงแก่นแล้วกันอ่ะนะครับเป็นแบบนี้เนาะ ขยันอ่ะข้อดีคือขยันข้อเสียคือกล้ากับแข็งไปหน่อยแต่ความกล้าก็เป็นสิ่งที่ดีเขาเรียกว่าครึ่งเนาะดีครึ่งเสียครึ่งแข็งก็ดีครึ่งเสียครึ่งแข็งคือปกป้องตัวเองได้แต่ว่า ด้วยความที่เป็นอังคารก็คือใจร้อนเกินไปหุนหันพลันแล่นเกินไปอะไรแบบนี้ครับมันก็อาจจะเกิดปัญหาได้ ก็เหมือนร้อนแรงเร็วครับขับรถเร็วเกิดอุบัติเหตุได้อย่างเงี้ยครับก็นี่ไงได้คู่อุบัติเหตุละกุมลัคนาเขาเรียกว่าอยู่ในเกณฑ์ลัคนาซึ่งแรงมากที่สุดเพราะอยู่ในเรือนตนุนะครับอาทิตย์อังคารมันเข้ามาถึงตัวปุ๊บเนี่ยแปลว่ามันง่ายมากเลยที่จะเกิดอุบัติเหตุแล้วเล็งไปที่ดาวมฤตยูกับดาวเกตที่เราพยากรณ์ไปคลิปที่แล้วใช่ไหมครับบอกแล้วว่าคลิปนี้จะมันมากก็คืออาทิตย์อังคารทับตัวเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายมากแล้วก็เล็งไปที่ดาวมฤตยูกับเกตเล็งมาเนี่ยนะครับมฤตยูกับเกตเล็งมา อาทิตย์กับอังคารไม่ถูกกับดาวมฤตยูนะครับแต่ดาวเกตนั้นโอเคเพราะว่า ดาวเกตเป็นดาวอภัยกฤษนะครับเหมือนดาวอาทิตย์เหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยฟื้นฟูดาวอังคารหมายถึงความหุนหันพลันแล่นมากขึ้นนะครับก็จะเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายเกิดการพลิกผันเปลี่ยนแปลงโดยฉับพลันเขาเรียกว่าเราอาจจะ เอ่ออยู่ในที่ของเราแต่บางทีมันเกิดด้วย กระทันหันแปลว่าอยู่ๆมันก็เกิดอะไรกีดขวางข้างหน้าเราเช่นอาจจะมีรถวิ่งเข้ามาสวนเลนเรามาอ่ะก็จะมาชนเราเนี่ยก็คือสิ่งที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันเพราะเราเดินตรงถนนไปปกติจริงไม่จริงมันไม่เห็นจะมีอะไรเพราะเราเห็นข้างหน้าแล้วว่ามันไม่มีอะไรจริงไม่จริงอยู่ดีต้นไม้หักโค่นทับลงมาปุ๊บขวางหน้าเราแล้วก็เราก็ชนมันเลยอย่างเงี้ยครับเพราะเราไม่ได้ตั้งสติไงเพราะว่ามันเกิดไม่คาดฝันไงเข้าใจปะ เข้าใจคำว่าไม่คาดฝันไหมครับอ่าแปลว่าเราไม่ทันตั้งตัวอะไรจะเกิดขึ้นเราไม่รู้เลยมันเกิดณวินาทีนั้นทันทีอะไรแบบนี้เข้าใจไหมมันเลยรอดยากจากการแบบเกิดอุบัติเหตุแต่ไม่ได้หมายถึงว่ามันจะรุนแรงขนาดนั้นนะครับคือต้องเข้าใจก่อนว่าเรามีดาวอะไร อยู่ในราศีพิจิกและอยู่ในราศีพฤษภหรือเปล่าถ้าไม่มีโอเคดีที่สุดแต่ว่าอ่ะอาจจะเกิดนะแต่ไม่รุนแรงมากเกินไปนะครับแต่ถ้าใครมีดาวคู่ศัตรูของดาวอาทิตย์อังคารเนี่ยอยู่ตรงนี้กับตรงนี้คืออาทิตย์อังคารก็คือสมบูรณ์แบบแล้วคือคู่ขัดแย้งกันสุดๆแล้วอะถูกไหมครับ แต่ถ้ามีดาวราหูดาวเสาร์อย่างเงี้ยอยู่ตรงพฤษภเนี่ยผมเห็นหลายคน และโดยเฉพาะมาปรึกษาดูดวงส่วนตัวช่วงนี้แหละมีสองคนละนะครับคือติดต่อกันเลยมีดาวเสาร์กุมหลักเมื่อวานนี้กับเมื่อวันก่อนนะครับ อาทิตย์ไม่ถูกกับดาวเสาร์อังคารไม่ถูกกับเสาร์ ดาวเสาร์เนี่ยร้ายสุดนะครับ ระวังกันดีๆย้ำอยู่ตรงนี้ตั้งนานแล้วเนี่ยนะครับก็คือระวังเรื่องของอุบัติเหตุโดยไม่คาดคิดดังนั้นเนี่ยหลีกเลี่ยงการใช้รถได้ยิ่งดีนะครับให้คนอื่นขับให้จะดีกว่าแต่ไม่ได้แปลว่าไม่เกิดนะครับเพราะมันเกิดทั้งสิบสองราศีไม่ต้องตกใจว่าเป็นเราคนเดียวแต่เราอะอยู่ในเกณฑ์ลัคนาและมีดาวมฤตยูกับดาวเกตเนี่ยดาวที่แห่งการไม่คาดฝันเนี่ยครับดาวเกตให้แสงดาวมฤตยูครับแต่ถ้าดาวเกตดวงเดียวเล็งมาเนี่ยจะดีขึ้นเพราะว่าอะไรเพราะดาวเกตเนี่ยจะทำให้บรรเทา ร้ายลงนะครับแต่อันเนี้ยกลุ่มมฤตยูยิ่งอาเพศเกิดขึ้นเนี่ยเข้าใจไหมครับโดยไม่รู้ตัวปุบปับฉับพลันเนี่ยนะครับมฤตยูคือจุดปุบปับฉับพลันไม่ได้แปลว่าอาเพศ คือผมจะไม่ค่อยทายเรื่องคำว่าอาเพศในดวงชะตาของมนุษย์นะครับแต่เราจะทายอาเพศหมายถึงแผ่นดินไหวภูเขาไฟระเบิด สึนามิแผ่นดินไหวอย่างเงี้ยครับพวกเนี้ยจะจะทายในดวงโลกมากกว่ากับดวงเมืองไทยมากกว่านะครับผมจะไม่ทายในดวงคนจะแค่ว่าปุ๊บปั๊บฉับพลันเกิดการเปลี่ยนแปลงโดยไม่คาดคิดไม่คาดฝันเขาเรียกปุ๊บปั๊บนั่นแหละนะครับประมาณนี้โอเคนะเดือนนี้เป็นเดือนที่ต้องระวังมากที่สุดนะครับถามว่าถึงเมื่อไหร่บอกไม่ได้เพราะยังไม่ได้ดูก็น่าจะถึงธันวาเลยแหละนะครับแต่อาจจะเป็นกลางเดือนหรืออาจจะเป็นปลายเดือนแต่ดาวอังคารเสิร์ชแล้วอาทิตย์เดือนหนึ่งเดือนพอดีดังนั้นเนี่ยน่าจะประมาณหนึ่งเดือนนะครับที่ต้องระวังให้มากที่สุดก็คือตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนไม่ใช่สิบห้านะเพราะอังคารมาดวงเดียวไม่เป็นไรเพราะไม่ได้ตำแหน่งเกษตรเข้มแข็งดีแต่อาทิตย์เข้ามาปุ๊บใจร้อนหุนหันพลันแล่นแล้วก็ ใจร้อนอาทิตย์เนี่ยใจร้อนทับลัคน์มันจะใจร้อนมันจะรู้สึกร้อนรนไปหมดนะครับพออังคารมาทับอีกอ่าทับกับอังคารปุ๊บอังคารคือความหุนหันพลันแล่นอังคารคือความไม่ได้ฉุกคิดนะครับไม่ได้วางแผนดังนั้นเนี่ยหมายถึงสติแตกก็ได้นะครับอ่าดังนั้นเนี่ยก็กลายเป็นว่า ความไม่คาดฝันเล็งมาก็คืออาจจะเกิดด้วยโดยไม่คาดฝันผมไม่ได้บอกว่าจะเกิดขึ้นทุกคนนะครับอ่าอันนี้คือภาพรวมแต่หมายถึงใครมีดาวที่ร้ายอยู่ในราศีพิจิกกับราศีพฤษภเนี่ยจะมีเหตุให้เกิดขึ้นได้ เขาเรียกว่าง่ายกว่าคนอื่นเขาและก็รุนแรงกว่าคนอื่นเขาอันนี้ไม่ได้อยากทายให้มันร้ายมากเลยนะครับแต่ ผมยอมให้พวกคุณแบบอะไรก็ได้นะแต่ขอให้มันไม่เกิดแล้วกันเนาะขอให้ปากผมไม่ศักดิ์สิทธิ์ขอให้ปากผมไม่ดีแบบอ่าไม่ได้เป็นอย่างที่คือแบบผมยอมผิดเลยผมยอมทายผิดผมยอมทุกอย่างให้พวกคุณไม่ได้เกิดเนาะเพราะว่าการที่เกิดอุบัติเหตุเป็นเรื่องที่ ร้ายแรงมากในชีวิตมนุษย์เราเนาะ ตัวผมอ่ะโอเคผมไม่ได้ไม่ได้ยอมทุกอย่างแต่หมายถึงว่า อ่ายอม ยอมไม่ได้ตังค์ยอมคนดูน้อยยอมอะไรทุกอย่างขอให้มันไม่เกิดแล้วกันผมกล้ากล้าเอาของตัวเองเนี่ยไปแลกกับบางสิ่งแต่ไม่ใช่ทุกอย่างในชีวิตผมที่จะให้ให้แลกกับตรงนี้ได้ไม่ใช่เพราะว่าตัวเราก็ป่วยอยู่คือผมก็ไม่ดีกว่าคุณหรอกเข้าใจไหมครับผมก็เออก็ ป้องกันตัวเองด้วยส่วนไหนที่ให้พวกคุณได้แล้วขอให้มันเกิดขึ้นจริงผมก็ยอมให้ครับเพราะว่าพวกคุณก็มีบุญคุณกับผมเนาะที่ที่ดูอะไรเงี้ยครับโดยเฉพาะคนที่มาดูดวงส่วนตัวเพราะคนลัคนาพิจิกดูเยอะครับโอเคทีนี้สุดท้ายคือดาวพุธครับ ดาวพุธจะช่วยในช่วงแรกอยู่นะ อ่าช่วงแรกอยู่นะครับก็คือดาวพุธเนี่ยเขาย้ายมาแต่ต้นเดือนแล้วถูกไหมครับดังนั้นเนี่ย อ่าเราไม่เห็นไงว่าดาวพุธอยู่ตรงนี้ถึงจะมีการแตกแยกเพิ่มขึ้นอาทิตย์กับพุธเป็นดาวเซ็นสัญญาแต่อย่าเพิ่งเซ็นเซ็นไม่ได้เพราะว่าอาทิตย์อังคารโอเคนะ เอ่อ อังคารพุธก็เซ็นไม่ได้เพราะมันแปลว่าปากเสียงแต่การมีปากเสียงยังดีกว่าเพราะดาวพุธจะสยบลงแปลว่าเรามีสติเข้าใจไหมครับช่วงวันที่ หนึ่ง อ่ะหนึ่งใช่หนึ่งพฤศจิกาถึงวันที่ ยี่สิบสี่แปลว่าทุกอย่างยังโอเคอยู่ในช่วงแรกนะครับอุบัติเหตุยังน้อยอยู่แต่หลังไปที่ดาวพุธย้ายไปธนูสิครับวันที่ยี่สิบสี่พฤศจิกายนหกหกในเดือนเดียวกันเนี่ยเสียดายดาวพุธอยู่ช้าไปหน่อยเพราะดาวพุธเสิร์ชนะครับอ่ะกลายเป็นว่า ดาวพุธถอยออกไปปุ๊บเนี่ยสติสตังเราจะเริ่มไม่ค่อยมีเพราะบางคนอาจจะชะล่าใจว่าเฮ้ยมันไม่เกิดกับเราก็คงไม่เกิดหรอกอะไรแบบเนี้ยครับเราจะชะล่าใจกันขนาดผมยังเองยังเคยชะล่าใจหลายครั้งเลยครับเพราะว่า เราไม่ได้ดูดวงดาวเออ ผมอยากเป็นคนที่เวลาเกิดเรื่องผมค่อยมาดูนะผมจะไม่ได้ดูก่อนนะครับหรือบางทีถ้าพยากรณ์ไปแล้วก็จะรู้พอดีไงเราก็เลยไม่จำเป็นต้องกลับมาดูเพราะว่า เหมือนผมมันเป็นคนที่ดูตัวเองอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วเข้าใจไหมครับแต่พวกคุณเนี่ยเป็นคนที่ไม่รู้ไงก็ยังต้องรีบมาดูกันก่อนอะไรแบบนี้ครับแต่ตัวผมเนี่ยพอเห็นเห็นในการพยากรณ์อยู่แล้วเพราะราศีผมก็ต้องดูถูกไหมผมพูดราศีของตัวเองผมก็ต้องรู้อยู่แล้วอะไรแบบนี้ครับผมก็จะไม่มากลับมาดูยกเว้นจะเกิดเหตุก่อนแล้วผมถึงจะกลับมาดูมันเป็นข้อเสียอย่างหนึ่งที่ผมแบบเป็นอย่างเงี้ยก็คือ เราไม่มาดูก่อนนะครับคือแบบไม่ได้ คืออาจจะตั้ง ตั้งใจตั้งสติตั้งแต่แรกแล้วนะครับแต่ว่ามันก็ระหว่างทางก็ลืมไปเนาะ อ่าแล้วก็อาจจะไม่ได้ระมัดระวังตรงจุดนั้นตัวพยานักพยากรณ์เองก็ยังเป็นนะครับไม่ใช่ว่าไม่เป็นนะ ก็ไม่ได้ดีกว่าคุณป้าเท่าไหร่หรอกนะครับก็แค่รู้มากกว่าคุณนิดนึงดีกว่าคุณนิดนึงเพราะว่าเรารู้ตัวเองอะไรแบบนี้ครับพยากรณ์เองเป็นอย่างเงี้ยครับก็ได้สิทธิ์มากกว่านิดเดียวเท่านั้นนะครับเออแต่บางทีใจมันก็ไม่เอานะ บางทีก็ขี้เกียจดูละอะไรเงี้ยครับก็มี ทีนี้ ดาวพุธไปเรือนการเงินดาวพุธมาจากเจ้าเรือนมรณะกับเจ้าเรือนลาภะลาภะกระดุมภะแปลว่าจะมีโชคลาภเกี่ยวข้องกับด้านการเงินแล้วก็มรณะกระดุมภะแปลว่าจะมีการเสียตังค์ดังนั้นเนี่ยมีเกณฑ์ถูกหวยได้เบอร์นะครับในเดือนวันที่ยี่สิบสี่พฤศจิกายนไปนะครับแต่เราต้องดูอีกทีหนึ่งว่าถึงเมื่อไหร่เพราะอาทิตย์ อังคารมาเจอกับดาวพุธไหมถ้าอังคารเจอกับพุธเมื่อไหร่แปลว่าตอนนั้นไม่ได้แล้วนะครับแต่ตอนนี้ยังได้อยู่นะครับก็วันยี่สิบสี่พฤศจิกายนนะยาวไป ดูก่อนไม่แน่ใจนะครับว่าเดือนหน้าจะถึงกี่วันแต่เอาเป็นว่าสิ้นเดือนเนี่ยได้แน่นอนนะครับตั้งแต่ยี่สิบสี่ถึงวันที่สามสิบพฤศจิกายนเนี่ยโชคลาภมาครับก็ซื้อรีบซื้อนะครับซื้อไว้เร็วๆ ไม่ได้หมายถึงว่าให้คุณซื้อวันสุดท้ายนะหลายคนผมไม่แน่ใจว่าบอกให้ซื้อวันนู้นวันนี้หลายคนบอกว่า ยังไม่ได้ซื้อคือแบบผมไม่เข้าใจว่าพวกคุณซื้อวันไหนกัน ที่ที่เราบอกทุกครั้งอะครับที่บอกว่าเออมีเกณฑ์หวยรวยเบอร์นะให้รีบซื้อวันนั้นไม่ใช่ว่าให้รอจนไปกว่าจะถึงงวดแล้วค่อย ซื้อไม่ใช่นะครับหลายคนอาจจะเข้าใจผิดเพราะบางคนชอบบอกว่า เออเดี๋ยวเราเลือกน้อยๆมันก็มีสิทธิ์ถูกเพราะคนอื่นเขาไม่ถูกกันอย่างเงี้ยหรือคิดยังไงผมไม่ทราบไม่ใช่นะที่ผมพูดคือให้ซื้อวันนั้นเท่านั้นนะครับเอออย่างเช่นเนี่ยยี่สิบสี่พฤศจิกายนถึงวันที่สามสิบพฤศจิกายนเนี่ยให้รีบซื้อนะครับไม่ใช่ว่ารอจนงวดตัวเองจะออกแล้วค่อยซื้ออย่างเงี้ยไม่ใช่นะอ่ามันจะถูกยังไงนะถูกปะโอเคประมาณนี้แต่ไม่ได้บอกว่าทุกคนจะถูกนะหมายความว่าใครมีดวงในดวงชะตาอย่างผมรู้ตัวว่าผมไม่ถูกยังไงก็ไม่ถูกนะครับทั้งที่มีเกณฑ์นะครับอย่างอาจารย์ลักษณ์เคยพยากรณ์มานานแล้วบอกว่า เออถ้าใครมีดาวตรงเนี้ยอยู่ในเรือนปุตตะนะ คือผมมีไงก็เลยทำให้แบบจะถูกจะถูกหวยก้อนใหญ่อย่างเงี้ยครับแต่ผมไม่คือเก็งเลขมันยังไม่ถูกเลยอย่าว่าแต่ซื้อเลยอ่าดังนั้นเนี่ยผมก็เลยไม่เล่นเพราะว่าในดวงชะตาผมรู้ไงว่า ลาภะมรณะมันจะมียังไงก่อนถูกปะมรณะแปลว่าสูญสิ้นเออแปลว่าแบบมีปัญหาอะไรเงี้ยครับดังนั้นเนี่ยพอซื้อไปปุ๊บมันก็ไม่ถูกหรอก เฉียดเฉียดอะไรแบบเนี้ยครับให้เราเสียใจเล่นอย่างเงี้ยโอเคไหมประมาณนี้ครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ